สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sai Society ครับผม วันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับผมก็เป็นวันที่ได้เลือกตั้งผู้ว่ากทมไปนะครับ ผมก็ขอแสดงความยินดีกับท่านชัชชาติด้วยนะครับผมที่ชนะผลโหวตอย่างถล่มทลายเลยนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยครับ วันนี้นะครับ บรรยากาศค่อนข้างอึมครึมนะครับ เหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยอากาศร้อนมากเลยครับผม ช่วงนี้ก็อากาศแปรปรวนครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนครับ แล้วก็ขอแสดงความดีใจกับคุณวิโรจน์ด้วยนะครับ ที่ได้แท็กทีมร่วมมือกับท่านชัชชาตินะครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับวันที่ 24 พฤษภาคมนะครับ ก็เป็นวันเกิดของท่านชัชชาติด้วยนะครับ ผมก็ขออวยพรให้ท่านชัชชาติ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับ ผมก็เห็นท่านชัชชาติเนี่ยทำงานค่อนข้างหนักเลยนะครับ อะไรที่มันหนักเกินไปย่อมไม่ดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนบ้างนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับบรรยากาศค่อนข้างอึมครึมนะครับ ท้องฟ้ามืดมาแต่ไกลเลยนะครับ ผมเหมือนเมื่อวานเลยครับ ปัญหาหลักๆ ตอนนี้ก็คงไม่พ้นเรื่องน้ำท่วมนะครับผมก็ขออวยพรให้ 200 นโยบายของท่านชัชชาติประสบความสำเร็จครับ